วัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รัก นิยายเสียงวันนี้เรื่อง แม่หม้ายถูกผัวทิ้ง จึงหันมาเลี้ยงน้องหมา เพื่อคลายเหงา ฉันเป็นแม่หม้ายผัวทิ้ง โดยไม่รู้สาเหตุว่าฉันทำผิดอะไร ฉันจึงต้องอยู่คนเดียว ตอนนี้อายุ สี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ ชื่อนิดหน่อย แต่ขนาดรูปร่างของฉันไม่ได้นิดหน่อยเหมือนชื่อนะคะ ทุกสัดส่วนของร่างกาย ใหญ่โตไปทุกส่วน ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อิจฉาเหลือเกินและชอบ ยกเว้นอดีตสามีของฉันเอง อ้อลืมบอกไปค่ะ ฉันไม่มีลูกนะคะ ตอนนี้ฉันต้องกลายเป็นโสด ที่ต้องอยู่คนเดียวในบ้านไม้หลังใหญ่ กลางสวนใหญ่ ปราศจากผู้คนผ่านไปมา ฉันจึงหันมาเลี้ยงหมา ไว้เป็นเพื่อนแก้เหงา และเป็นยามเฝ้าบ้าน อันที่ดีที่สุด หมาเป็นเพื่อนที่ดีและซื่อสัตย์ ตอนแรกฉันเลี้ยงแค่สองสามตัว แต่ตอนนี้ฉันมีหมาถึงสิบกว่าตัวค่ะ วันนี้ฝนตกหนัก ออกไปไหนไม่ได้ ต้องนั่งดูหมากินอาหารอย่างเพลิดเพลิน
แค่ เม็ดกำลังจืด
และพิจารณาว่าจะเลือกหมาตัวไหนไว้นอนเล่นเป็นเพื่อน
คือมันอมน้ำ
ในห้องสักตัว
เขาจะให้รังจืด
ฉันอุ้มหมาตัวเล็กลายขาวดำไว้บนตัก มันช่างประจบประแจง เลียหน้าเลียปากไปทั่ว
สนุกไหมคลุกดิน
ฉันรีบหันหน้าหลบทันที ส่งนิ้วให้มันเลียแทน มันก็เลีย สึกจักกะจี้เลยหยิบนมข้นมาเทลงบนฝ่ามือให้หมาน้อยค่อยๆเลียแทน มันบรรจงเลียนมที่อยู่บนฝ่ามือของฉันจนเกลี้ยงสะอาด ฉันเองก็รู้สึกดีไม่จักกะจี้แล้ว แต่กลับรู้สึกฟินสุดๆ หันไปมองกระป๋องนมมันก็หมดซะแล้ว จึงรีบพาน้องหมาน้อยไปอาบน้ำ เพราะคลุกขี้ดินมาทั้งวัน ตัวจะได้หอมๆ เพราะคืนนี้ต้องขึ้นไปนอนบนเตียงกับฉันเพื่อคลายเหงา คืนนี้ฝนกระหน่ำตกลงมาอย่างหนัก เหมือนฟ้ารั่วไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนอกจากเสียงฝนที่กระทบสังกะสี เจ้าหมาน้อย ต่อไปนี้แกจะต้องนอนกับฉันทุกวันนะบนบ้านหลังนี้เข้าใจไหม ฉันอุ้มน้องหมาขึ้นเตียงแต่หัวค่ำ เพราะไม่มีอะไรจะทำ สัญญาณคลื่นทุกอย่างก็ไม่มี น้องหมาก็กระโดดข้ามฉันไปมาบนเตียง เหมือนรู้ว่าฉันต้องการเล่นกับมัน แต่ฉันนอนนิ่ง ฟินอยู่บนเตียง หมาน้อยกำลังเลียทั่วใบหน้า เลียปาก เลียแก้ม เลียหูและลำคอ ฉันปล่อยให้มันทำเลียตามใจชอบและฉันก็ชอบเพราะเพลินดี แล้วก็ผล็อยหลับไป ลมหายใจอุ่นๆทำให้ฉันต้องตื่น เห็นเจ้าหมาน้อยนอนหลับซบคอฉันอยู่ ฉันจึงคว้ามันมากอดเอาไออุ่น เพราะขณะนี้อากาศเยือกเย็นมาก ฝนยังตกอยู่เลยค่ะ เช้ามืดมีคนมาเรียกที่หน้าบ้าน นิดหน่อย นิดหน่อย เอ็งตื่นหรือยัง ยายพาคนมาหาแน่ ยายบินยืนตะโกนเรียกที่ริมรั้วหน้าบ้าน มีชายวัยกลางคนสองถึงสามคนยืนอยู่ข้างๆ อ้าวยายบิน มาทำไมแต่เช้าจ๊ะ แล้วนิดหน่อยก็รีบเดินไปเปิดประตูรั้วทั้งหมดก็เดินตามเข้ามาในบ้าน เออ นิดหน่อย นี่พ่อสันน่ะ เขาอยากเห็นเอ็งตัวเป็นๆ ยายก็เลยพามาหานี่แหละ พ่อสันน่ะก็เป็นพ่อม่ายเมียตาย เอ็งรู้จักเขาไว้ซะ รู้จักกันไว้สัน แล้วทั้งคู่ก็ส่งยิ้มให้กันโดยที่ไม่ได้พูดจาอะไรกันเลย ยายบินพยายามทำหน้าที่เป็นแม่สื่อที่ดี ส่วนนายสันก็ไม่พูดจาอะไรนั่งจ้องหน้านิดหน่อยสำรวจเรือนร่างของเธอ เหมือนอยากจะกินอะไรแบบนั้น ส่วนนิดหน่อยก็ชะไม้ตาให้อย่างไม่สะทกสะท้านไม่ลดละ จากวันนั้นเป็นต้นมานายสันก็ไปมาหาสู่บ้านสวนแทบทุกวัน ส่วนเจ้าหมาน้อยก็ได้กลายเป็นหมาหัวเน่าไปแล้ว เพราะมีเจ้าของใหม่มานอนบนเตียงแทนมันแล้ว คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ